ค่ะดิฉันขออนุญาตถอดหน้ากากอนามัยนะคะ กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาววิไลลักษณ์อรินทมะพงษ์สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะกรรมาธิการปกครองท้องถิ่น ได้รับมอบหมายจากท่านประธานคณะกรรมาธิการพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชและท่านณรงค์อ่อนสะอาด ประธานอนุปฏิรูป ดิฉันจะขอรายงานผลการติดตามโครงการและกิจกรรม ระดับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นที่ หก พื้นที่และเมืองน่าอยู่อัจฉริยะ โดยมีส่วนร่วมกับคณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องในรายงานฉบับนี้อีกสี่คณะคือ คณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ การคมนาคม การบริหารราชการแผ่นดิน การอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ท่านประธานคะ แผนแม่บทประเด็นที่หกนี้ประกอบด้วยแผนย่อยสองแผน คือ หนึ่ง แผนย่อยการพัฒนาเมืองน่าอยู่อัจฉริยะ และ สอง แผนย่อยการพัฒนาพื้นที่เมืองชนบท เกษตรกรรม และอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ที่มีการบริหารจัดการตามแผนผังภูมินิเวศอย่างยั่งยืน ขอสไลด์ถัดไปค่ะ เป้าหมายระดับประเด็นของแผนแม่บทนี้มีสามประการค่ะ ประการแรก เพื่อให้ประเทศไทยมีขีดความสามารถในการแข่งขันสูงขึ้น เกิดศูนย์กลางความเจริญทางเศรษฐกิจและสังคม เพื่อกระจายความเจริญไปสู่ทุกภูมิภาคของประเทศ ประการที่สอง มีพื้นที่ที่มีแผนผังภูมินิเวศ เพื่อเป็นกรอบในการพัฒนาเมืองน่าอยู่ ชนบทมั่นคง เกษตรยั่งยืน และอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ รวมทั้งผังพื้นที่อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และแหล่งโบราณคดี ประการที่สาม เพื่อลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำระหว่างพื้นที่ ขอสไลด์ถัดไปค่ะ เป้าหมายและตัวชี้วัดของแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ประเด็นที่หกนี้ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและเกิดศูนย์กลางความเจริญทางเศรษฐกิจในทุกภูมิภาคของประเทศ จึงกำหนดให้ตัวชี้วัดเป็นมูลค่าการลงทุน หรือมูลค่าทุนจดทะเบียนนิติบุคคล ในเมืองเป้าหมายเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบห้า ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือเฉลี่ยร้อยละ ห้าจุดแปด ต่อปี ขอสไลด์ถัดไปค่ะ โดยเหตุที่ภูมิภาคต่างๆของเรายังมีความสามารถไม่เท่ากัน เป็นผลให้มูลค่าผลิตภัณฑ์ของแต่ละภาคยังแตกต่างกันอย่างมาก ดังนั้นจึงได้มีการกำหนดพื้นที่เป้าหมายรวม สิบสาม จังหวัด กระจายในทุกภูมิภาคของประเทศ เพื่อเทียบเคียงจากมูลค่าทุนจดทะเบียนนิติบุคคล โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา พบว่ามีเพียง เจ็ด จังหวัดที่มีมูลค่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยที่กำหนดไว้ และมี หก จังหวัดที่มีมูลค่าทุนจดทะเบียนนิติบุคคลขยายตัวน้อยกว่าค่าเฉลี่ย เป้าหมายประการถัดมา คือประเทศไทยมีพื้นที่ที่มีแผนผังภูมินิเวศ ท่านประธานคะ ในขณะที่พื้นที่ที่ได้รับการพัฒนาทั้งทางเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม พาณิชยกรรม และย่านอยู่อาศัย จึงต้องสร้างให้เกิดสมดุล และให้ทุกภาคส่วนได้รับประโยชน์จากการพัฒนา แผนผังภูมินิเวศ จะเป็นยุทธศาสตร์และกระบวนการสร้างความสมดุล และการบูรณาการ ระหว่างการอนุรักษ์และการพัฒนาเพื่อมุ่งสู่ความยั่งยืน ในระยะแรก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้กำหนดให้กรมโยธาธิการและผังเมือง ดำเนินการจัดทำแผนผังภูมินิเวศอย่างน้อยหนึ่งภาค โดยจัดทำในภาคเหนือเป็นแห่งแรก และเพิ่มขึ้นหนึ่งภาค ในระยะที่สอง อีกห้าปีถัดไป ในระหว่างการดำเนินการจัดทำแผนผังภูมินิเวศในภาคแรกนี้ กรมโยธาธิการและผังเมือง ร่วมกับสมาคมสันนิบาตเทศบาล ได้จัดการอบรมให้ความรู้แก่เทศบาลต่างๆ ให้รู้จัก เข้าใจ และเห็นประโยชน์ของแผนผังภูมินิเวศ ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการรุ่นที่หนึ่ง จำนวน สี่สิบ เทศบาลค่ะ ขอสไลด์ถัดไปด้วยค่ะ เป้าหมายที่สาม เรื่องการลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำระหว่างพื้นที่ เนื่องจากความเจริญและขนาดของเศรษฐกิจในภูมิภาคของประเทศ มีการกระจุกตัวอยู่ในภาคกลาง ภาคตะวันออก และบางส่วนของภาคใต้ อีกหลายพื้นที่ยังได้รับการพัฒนาที่ไม่เท่าเทียมกัน และแม้แต่ในเขตจังหวัดเดียวกันก็ยังมีความเหลื่อมล้ำของประชาชนในเขตเมืองและในเขตชนบท สะท้อนออกมาเป็นรายได้ที่ไม่เท่ากัน ดังที่กราบเรียนท่านประธานมาตั้งแต่ต้นนั้น คือเป้าหมาย วัตถุประสงค์ของยุทธศาสตร์ชาติ ในประเด็นพื้นที่และเมืองน่าอยู่อัจฉริยะ ขอสไลด์ถัดไปด้วยค่ะ ดิฉันและคณะกรรมาธิการได้เลือกติดตามและศึกษาการดำเนินโครงการจำนวน สิบ โครงการจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด โครงการใน สาม พันธกิจ พันธกิจที่หนึ่ง พัฒนาเมืองศูนย์กลางเศรษฐกิจให้เป็นเมืองอัจฉริยะที่มีความน่าอยู่ ได้เลือกมาศึกษาติดตามจำนวน เจ็ด โครงการ โดยที่ทั้ง เจ็ด โครงการที่เลือกมานี้ เห็นว่าเป็นโครงการที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจดิจิทัล เกี่ยวกับการพัฒนาประเทศไปสู่อนาคต และมีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนประเทศไทยตามแผนยุทธศาสตร์ ส่วนอีก สาม โครงการ ขอสไลด์ถัดไปค่ะ คณะกรรมาธิการได้พยายาม ขอประทานโทษค่ะ ส่วนอีกสามโครงการ ดิฉันได้คัดเลือกจากพันธกิจที่สอง คือพัฒนาเมืองขนาดกลางให้เป็นเมืองน่าอยู่ที่เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ สังคม และการบริการให้กับพื้นที่โดยรอบจำนวนสองโครงการ และพันธกิจที่สามอีกหนึ่งโครงการ คณะกรรมาธิการได้พยายามคัดเลือกโครงการจากทุกพันธกิจของแผนแม่บท เพื่อวิเคราะห์ถึงผลการดำเนินงาน และความคืบหน้าของโครงการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอสไลด์ถัดไปค่ะ ผลการวิเคราะห์การดำเนินโครงการในทั้งสามพันธกิจดังกล่าว พบว่าส่วนใหญ่เป็นโครงการที่มีผลกระทบสำคัญต่อการบรรลุเป้าหมาย แผนการปฏิรูปประเทศ ตามแผนยุทธศาสตร์ชาติในระดับที่มาก กับทั้งบางโครงการมีความจำเป็นเร่งด่วนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามแผนยุทธศาสตร์ ท่านประธานคะ มีข้อน่าสังเกตว่าในสิบโครงการที่เลือกมา มีเพียงสองโครงการเท่านั้นที่ดำเนินการแล้วเสร็จ และดำเนินการได้ทันตามกำหนดเวลา โดยในแปดโครงการที่เหลือพบว่า หกในแปดโครงการดำเนินการล่าช้า โดยมิใช่สาเหตุจากงบประมาณ เพราะฉะนั้นจึงทำให้ดิฉันออกจะกังวล ว่าโครงการเมืองอัจฉริยะของเราจะล่าช้าเกินไป จากในภาพคือการจัดอันดับเมืองอัจฉริยะเมื่อปี สองพันสิบเก้า ปรากฏว่า สิบ อันดับแรกมีทั้งเมืองในอเมริกา ยุโรป เอเชีย และแม้แต่ในประเทศสมาชิกอาเซียนอย่างสิงคโปร์ โดยที่กรุงเทพของเราอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่ ตกจากอันดับที่ เก้าสิบ เมื่อปีที่แล้ว ภาพทางขวาเป็นวิธีการให้คะแนนในมิติต่างๆค่ะ มิติต่างๆนี้ได้ถูกแปลเป็นภาษาไทยไว้ดังนี้ค่ะ ท่านประธาน ขอสไลด์ถัดไปค่ะ มิติต่างๆที่ใช้ในการพิจารณาให้คะแนนโดยสถาบันนี้ ประกอบด้วยมิติด้านเศรษฐกิจ ด้านทุนมนุษย์ ความสมานฉันท์ ความสมานฉันท์ในสังคม สิ่งแวดล้อม ธรรมาภิบาล การวางผังเมือง การขยายงานระหว่างประเทศ ด้านเทคโนโลยี และด้านความคล่องตัวของการคมนาคมขนส่ง เมื่อปี สองพันสิบแปด กรุงเทพอยู่ในอันดับที่ เก้าสิบ โดยนิวยอร์กได้อันดับหนึ่ง แต่ในปี สองพันสิบเก้า นิวยอร์กตกไปอันดับสองแล้วค่ะ ในขณะที่กรุงเทพของเราก็ตกไปอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่ ดังที่ได้แสดงในภาพก่อนนี้นะคะ ท่านประธานคะ ดิฉันขอเรียนท่านประธานว่าการให้คะแนนเมืองอัจฉริยะของเรามีหลักเกณฑ์น้อยกว่านี้ค่ะ ขอสไลด์ถัดไปค่ะ คณะกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองอัจฉริยะได้กำหนดลักษณะของเมืองอัจฉริยะไว้เจ็ดด้าน แต่ในการที่เมืององค์กรหรือสถาบันต่างๆจะขอการรับรองให้เป็นเมืองอัจฉริยะนั้นไม่จำเป็นต้องมีคุณสมบัติครบทุกด้านค่ะ แต่อย่างน้อยต้องมีคุณสมบัติด้านสิ่งแวดล้อมหรือ Smart Environment เป็นหลัก ขอสไลด์ถัดไปค่ะ เวลานี้มีโครงการที่ขอรับการพิจารณารับรองหลายโครงการหลายแห่งทั่วประเทศ โดยที่ยื่นขอในด้านที่ตนเชี่ยวชาญหรือมีความพร้อมแตกต่างกันไป นับว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่ความเป็นเมืองอัจฉริยะได้รับความสนใจและได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ โครงการเด่นๆที่เป็นโครงการนำร่องขอสไลด์ถัดไปค่ะ ที่ได้เริ่มต้นกำหนดได้ที่ได้เริ่มดำเนินการไปแล้วได้แก่โครงการเมืองอัจฉริยะเชียงใหม่ภูเก็ตและขอนแก่นซึ่งทั้งสามแห่งต่างก็ให้ความสำคัญในมิติที่ต่างกันไม่ได้เหมือนกันไปทุกด้านทุกมิติทั้งนี้เป็นไปตามสภาพเศรษฐกิจภูมิศาสตร์และความต้องการของประชาชนในพื้นในท้องถิ่นนอกเหนือจากสามโครงการนี้แล้วขอสไลด์ถัดไปค่ะที่ตามมาติดๆอีกสี่เมืองสำคัญคือชลบุรีระยองฉะเชิงเทราและกรุงเทพมหานครก็กำลังมีการดำเนินการเพื่อความเป็นเมืองน่าอยู่อัจฉริยะในเวลาอันใกล้นี้ท่านประธานจะเห็นว่าในรายละเอียดของโครงการนั้นจะมีความแตกต่างกันได้ทั้งในขนาดของโครงการพื้นที่ของโครงการและแม้แต่การเลือกโครงสร้างพื้นฐานของแต่ละโครงการนั่นหมายความว่าการจัดทำเพื่อให้เกิดเป็นเมืองอัจฉริยะนั้นอาจค่อยเป็นค่อยไปทีละส่วนทีละน้อยแล้วค่อยนำมาประกอบกันเป็นภาพใหญ่ในภายหลังได้ท่านประธานคะไม่แน่ว่าในอนาคตประเทศไทยอาจจะมีเมืองอื่นๆอีกหลายเมืองนอกเหนือจากกรุงเทพมหานครที่จะได้รับการจัดอันดับเมืองอัจฉริยะในระดับโลกในประการสุดท้ายดิฉันขอสรุปภาพรวมผลการวิเคราะห์การดำเนินโครงการที่เลือกมาศึกษาทั้งสิบโครงการท่านประธานคะไม่มีข้อสงสัยเลยว่าแผนยุทธศาสตร์ชาติและแผนการปฏิรูปประเทศจะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าทั้งทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีความเป็นพื้นที่และเมืองน่าอยู่ความเท่าเทียมกันในทางเศรษฐกิจและโอกาสแต่จากการติดตามการดำเนินการพบว่ายังมีช่องว่างอีกมากที่จะทำการแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ซึ่งข้อด้อยทั้งหลายเหล่านี้ ดังที่แสดงในแถบสีแดงที่ท่านประธานได้เห็น อันประกอบด้วยด้านประสิทธิภาพ การบูรณาการร่วมกัน การมีผลสัมฤทธิ์ที่ส่งผลกระทบต่อเป้าหมาย ท่านประธานคะ ดิฉันอีกทั้งคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่น และคณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้อง จะเฝ้าติดตามการดำเนินการตามแผนแม่บทนี้ และนำมารายงานต่อที่ประชุมแห่งนี้ในโอกาสต่อไป ขอบพระคุณค่ะท่านประธาน